Morning Call Podcast กับ Geng Sittipong ศิริมาศเกษม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Geng Sittipong ศิริมาเกษมนะครับ อยากจะมาชวนคุยเรื่องที่ติดค้างกันตั้งแต่เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับหลังจากที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยได้ชวนคุย เรื่องของหนังสือของทิมคุกนะแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของทิมคุกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนอย่างไรนะก็ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันว่า ทิมคุกเนี่ยเป็นหนึ่งใน ซี อี โอ ที่โดนกดดันมากๆคนหนึ่งนะจาก คนทั่วๆไปสายตาของคนทั่วๆไปเพราะว่าเขาเนี่ยเป็น ซี อี โอ ที่ขึ้นมาแทนคนที่เก่งมากๆนะครับเป็น ซี อี โอ ระดับตำนานอย่าง สตีฟ จ็อบส์ นั่นเองนะครับทีนี้สิ่งที่เขาทำแล้วก็ทำได้ดี แล้วก็เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็เขียนลงมาในหนังสือที่ชื่อว่าทิมคุกเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยไม่อาจจะเป็น แบบสตีฟ จ็อบส์ได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เขาสามารถทำได้ดีที่สุดก็คือการเป็น the best version ของตัวเขาเองนะครับและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมอ่ะก็ได้พูดต่อมานะว่าใน อี พี ในวันนี้นะครับเป็น อี พี ภาคต่อเนี่ยเราจะมาคุยกันว่าโอเคแล้ว นอกจาก เรื่องนี้ที่ทิมคุกทำได้ดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะเป็นคนที่ สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ในการทำงานเนี่ยนะฮะ เราจะต้องมี ความเชี่ยวชาญหรือเราจะต้องมีการปรับตัวอะไรอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่ว่าจะได้พัฒนาตัวเองได้นะครับ <coughs> คือผมเนี่ยอ่านหนังสือเล่มนี้ซึ่งหนังสือเล่มนี้ผม ผมพูดถึงบ่อยมากเลยนะครับก็คือ Reality Check เนี่ยนะครับโดยไกคาวาซากิเนี่ยนะครับในนี้มันจะมีหนึ่งบทที่ พูดว่า why smart people do dumb things นะครับทำไมคนฉลาดถึงทำเรื่องโง่ๆนะฮะทีเนี้ย <coughs> โทษนะครับในนี้เขาก็บอกหลายอย่างนะเช่นเขาบอกว่า บางทีเนี่ยคนฉลาดเนี่ยก็จริงนะแต่ว่าดันแบบ หยิ่งยโสนะครับหรือว่าดัน อีโก้สูงเนี่ยคิดว่าตัวเองแบบว่าเก่งมากอะไรประมาณนี้นะครับหรือบางครั้งเขาก็บอกว่าคนเก่งบางคนก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับลอยอ่ะนะยกยอตัวเองอยู่ตลอดเวลาคือหลงตัวเองเนาะหลงตัวเองแล้วก็คิดว่าแบบฉันเนี่ยมันเก่งอยู่ตลอดเวลาเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า ในบทนี้เนี่ยมีเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือเขาก็บอกว่างั้นเรามาดูหกวิธีนะที่จะช่วยทำให้ smart people เนี่ยสามารถดู smart things ได้ด้วยนะครับก็ คนฉลาดก็สามารถที่จะทำเรื่องฉลาดฉลาดได้ซึ่งผมคิดว่าหกข้อนี้จริงๆถ้าเกิดว่ามานั่งดูแล้วเนี่ยมันเป็นหกข้อที่ดีมากผมก็เลยขอมาตั้งเป็นชื่อ อี พี ใหม่แล้วกันนะว่าหกวิธีในการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะครับผม หกวิธีนี้มีอะไรบ้างนะครับวิธีที่หนึ่งครับ ทำแบบที่ ทิมคุกทำเลยนะครับ ก็คือคำว่า accept yourself นะครับ ก็คือยอมรับตัวเองนั่นเองนะครับ คนเราส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมักจะมีไอดอลนะ หรือว่ามีใครก็ตามที่เราแบบว่า look up to นะ เราอาจจะมองว่าเออพี่คนนี้เก่งจังเลยเป็นไอดอลของเรา เราอยากจะดำเนินชีวิตตามเขา หรือว่าเรามองแล้วสตีฟ จ็อบส์เก่งจังเลยอีลอน มัสก์เก่งจังเลย เราอยากจะเป็นแบบเขาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถเป็นแบบเขาได้ นะ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะเป็นแบบเขาเราสามารถเป็นได้หมดเลย คือเอาง่ายๆแค่คนใกล้ตัวเราอะสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นคนที่อ่า อ่าอยู่ในห้องก็รกๆอะไรเงี้ยนะ จะให้ปรับมาเป็นแบบเพื่อนเราที่ห้องสะอาดเรียบร้อยตลอดเวลา แบบนี้แค่นี้ก็ยากแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยข้อแรกที่เขาบอกก็คือว่า accept yourself เนี่ยครับ ก็คือให้เราเนี่ยรู้สึกภูมิใจในความที่เป็นตัวเราเอง แล้วก็พยายามทำตัวเองในแบบของตัวเองที่ดีที่สุดนะครับ คืออารมณ์เหมือนทิมคุกเลยนะครับ ที่บอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นสตีฟ จ็อบส์ได้นะครับ ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะมองว่า เขาเอ่อเขาขึ้นมาแทนสตีฟ จ็อบส์แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถเป็นสตีฟ จ็อบส์ได้ แต่สิ่งที่เขาสามารถทำได้ก็คือ เขาสามารถเป็นตัวเขาเองในเวอร์ชันที่ ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ถัดมาข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองก็คือ accept others นะครับ หลังจากที่เรายอมรับตัวเราเองแล้วนะครับ เราก็ต้องยอมรับคนอื่นด้วยนะครับ ในความหมายก็คือว่าเมื่อใดก็ตามครับที่เราเนี่ยสามารถที่จะยอมรับคนอื่นได้นะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไร เขาจะ ฉลาดกว่าเรา หรือมีความรู้น้อยกว่าเรา หรือเก่งในคนละด้านมากกว่าเรานะครับเรื่องพวกนี้นะครับ เราต้องพยายามที่จะยอมรับคนอื่น แล้วไม่พยายามเอาตัวเราเองอะไปกดคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราอาจจะจบ ด็อกเตอร์มาอืมนะฮะคนจบด็อกเตอร์เราเห็นเยอะเลยนะ เวลาจบด็อกเตอร์มาเนี่ย เราก็ชอบมักจะแบบ ชอบบอกว่าเออฉันเป็นด็อกเตอร์นะครับ อ่าชื่อนู้นชื่อนี้ชื่อนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางบางบริษัทนะเชื่อไหมเขาเอาคำว่าด็อกเตอร์ออกไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้คนเนี่ยมาเรียก คนที่มีตำแหน่งด็อกเตอร์ว่าด็อกเตอร์นะครับ เพราะว่าการที่เรียกว่าด็อกเตอร์เนี่ยบางครั้งมันทำให้คนที่เป็นด็อกเตอร์เองเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยสูงกว่าคนอื่นแล้วเขาก็จะคิดว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้เก่งกว่าเขา อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ดังนั้นเพื่อป้องกันโอกาสที่จะเกิดขึ้นเขาก็ลบพวกนี้ทิ้งดังนั้นครับ ข้อที่สองก็คือว่ายอมรับคนอื่นนะครับ ข้อที่สามครับเขาบอกว่า keep your sense of humor นะครับก็ตรงตรงตัวเลยนะครับ ก็คือว่าเราต้องรู้จักมีรอยยิ้มบ้างนะครับ หัวเราะกับบางสถานการณ์บ้างนะครับเขาบอกว่าการที่เรายิ้มการที่เราหัวเราะเนี่ยมันจะลดความน่ากลัวความน่าเกรงขามออกไปได้นะครับแม้กระทั่งอย่างผมเองเนี่ยบางทีเห็นยิ้มยิ้มแบบนี้นะฮะก็ดูแล้วเออดูดูน่าจะแบบเป็นคนใจดีแต่ว่าในบางอารมณ์ที่ผมนั่งนิ่งๆแบบไม่ยิ้มเนี่ยเชื่อไหมครับเคยมีน้องๆบางคนมาเจอผมครั้งแรกตอน ที่อยู่ในห้องประชุมแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหไม่เคยเจอพี่ Geng เลยแล้วก็พอมาเจอครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นคนที่ดุมากแล้วเขาก็เลยแบบรู้สึกกลัวไปเลยนะครับแต่เอาเข้าจริงๆผมนี่เป็นคนที่แบบเฮฮามากนะครับดังนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ยิ้มนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ครับเขาบอกว่าให้ accept simple pleasure นะครับก็คือว่าให้ ยอมรับกับความสุขเล็กๆน้อยๆหรือว่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นความสำเร็จที่เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นวันนี้สามารถทำกับข้าวเพิ่มได้อีกหนึ่งอย่างอะไรแบบเนี้ยเป็นเรื่องเล็กน้อยก็จริงนะฮะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่แบบบริษัทประสบความสำเร็จเป็นที่หนึ่งของประเทศอะไรเงี้ย แต่แค่เรื่องเล็กน้อยเนี่ยให้เรายอมรับแล้วเราก็ยินดีกับ ความสำเร็จเหล่านี้นะครับซึ่งการที่เรามีความสำเร็จเหล่านี้เนี่ยนะครับแล้วเรายินดีกับมันเนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ช่วยนะครับทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้สึกแฮปปี้แล้วก็ยินดีกับทุกๆรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับ ถัดมาครับข้อที่ห้าครับก็คือ enjoy the present นะครับก็คือ ให้มีความสุขกับ ปัจจุบันนะครับไม่ว่าปัจจุบันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเออเราเนี่ยไม่แฮปปี้กับสิ่งที่มีหรือสิ่งที่เป็นอยู่นะครับเราพยายามมองหาอนาคต แล้วก็พยายามวิ่งไปให้ถึงนะครับในขณะเดียวกันก็อึดอัดกับสิ่งที่เป็นในปัจจุบันเขาบอกว่าให้พยายามนะครับ enjoy นะครับกับ ชีวิตในปัจจุบันใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มันคุ้มค่านะครับผม ถัดมาข้อที่หกนะครับเขาก็บอกว่าให้ welcome work นะครับเขาบอกว่า appreciation of work is a hallmark of mature people นะครับก็คือคนที่ รู้สึกยินดีกับงานที่เข้ามานะครับมีความสุขกับการทำงานที่เข้ามาเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ อาจจะมีสามารถที่จะเติบโตได้ในอนาคตนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็นี่คือหกขั้นตอนนะหก วิธีนะครับที่ผมเชื่อว่าคือจริงๆอ่ะหัวข้อมันคือ ทำยังไงให้ smart people เนี่ย do smart things นะครับแต่แต่ผมคิดว่าหกข้อนี้มันเหมาะมากที่จะบอกว่า จะทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้ด้วยหกข้อนี้นะครับข้อที่หนึ่งก็คือ accept yourself นะครับคือยอมรับตัวเราเองนะครับข้อที่สองคือ accept others นะครับก็คือยอมรับผู้อื่นด้วยนะครับข้อที่สามคือ keep your sense of humor นะครับก็คือ รู้จักยิ้มบ้างนะครับ ก็การยิ้มจะช่วยละลาย แล้วก็ทำลายกำแพงหลายๆอย่างได้นะครับ ข้อที่สี่ก็คือ accept simple pleasure นะครับ มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยินดีกับมันนะครับ ข้อที่ห้าก็คือ enjoy the present ก็คืออยู่กับปัจจุบันให้ได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ข้อที่หกก็คือ welcome work มีงานอะไรเข้ามา เราต้องรู้สึกยินดี แล้วก็มีความสุขที่ได้ทำมันครับ ก็หวังว่า หก ข้อนี้นะครับ จะเป็น หก ข้อที่มีประโยชน์ และก็สามารถที่จะทำให้พวกเราทุกคนมีความสุขได้ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็เป็นคนฉลาดที่ทำเรื่องฉลาดฉลาดด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ